สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า ครับ กับผมเฮงบอลเต็งคนเดิมนั่นเองครับ ในวันนี้ครับบอลค่อนข้างจะกลับมาเตะค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่เฮงได้คัดลีกมาทั้งหมดอยู่ สาม ลีกนะครับ เป็นลีกหลักๆเลยก็คือพรีเมียร์ลีก บุนเดสลีกาเยอรมัน และลาลีกาสเปนครับ เรามาเริ่มกันที่ ศึกแรกเลยก่อนก่อนเลยนะกันครับ อย่างพรีเมียร์ลีกครับ คู่ระหว่างอาร์เซน่อลเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ คิกออฟเวลา สิบ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือหกโมงครึ่งนั่นเองครับ และคู่ถัดมาครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนไบรตัน คิกออฟเวลา สามทุ่มตรงครับ คู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองนะครับ ส่วนคู่ถัดมาครับ คริสตัล พาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซี คิกออฟเวลา สามทุ่มตรงครับ และศึกถัดมาครับ บุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ระหว่างโคโลญจน์เปิดบ้านรับการมาเยือนโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับ คิกออฟเวลา สองทุ่มครึ่งครับ และคู่สุดท้ายในวันนี้ศึกลาลีกาสเปน คู่ระหว่างคาดิสเปิดบ้านรับการมาเยือนบียาเรอัล คิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกานั่นเองครับ หรือ หนึ่งทุ่มครับ ในส่วนของคู่ วี ไอ พี ก่อนหน้านี้ครับ ใครที่อยากได้รับทรรศนะตัว วี ไอ พี ครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอดเฮงเจ็ดแปดเก้า ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ เรามาอัปเดตผลงานของเมื่อวานก่อนนะครับ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า ครับ เมื่อวานนะครับ คู่แรกเฮงเปิดหัวไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้เฮงเลือกไปทางบาเยิร์นมิวนิกก็สามารถเก็บชัยได้ในสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ นำตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ สามศูนย์ กินราคาตั้งแต่ครึ่งแรกกันไปแล้วนะครับ สำหรับ คู่แรกครับ และคู่ถัดมาอย่างอาร์เลติกบินเบาครับ บินเบาก็เช่นเดียวกันครับ สามารถกินราคาได้ตั้งแต่ครึ่งแรก เพราะนำไปตั้งแต่ครึ่งแรกนำไอเบเรียไปได้ตั้งแต่ สองศูนย์ เลยนะครับ และจบสกอร์ไปที่ สี่ต่อศูนย์เองครับ และคู่ถัดมาครับ อย่างทางลีกเอิงฝรั่งเศส อองเช่เปิดบ้านรับการมาเยือนโอลิมปิกมาร์เซยคู่นี้เฮงเลือกไปอย่างทางมาร์เซยครับ มาร์เซยก็สามารถเก็บชัยจากราคาไปได้นะครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ และจบสกอร์ไปที่ ศูนย์ประตูต่อสามนั่นเองครับ และคู่สุดท้ายนะครับศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ คู่นี้ก็ถือว่า เฮงทำได้ค่อนข้างดีครับ ลูตันทาวน์ที่เฮงเลือกไปนะครับ ก็สามารถเก็บชัยจากราคาได้จากครึ่งแรกเช่นเดียวกันครับ นำแต่ครึ่งแรกไป ศูนย์ประตูต่อสอง แล้วครับ และจบสกอร์ไปที่ ศูนย์ตัว ศูนย์ประตูต่อสอง นั่นเองครับ ทำให้เมื่อวานครับ ใครที่เล่นสเต็ปหรือเล่นเต็งนะครับ เข้าหมดเข้าเต็มประตูนะครับ เข้าเต็มทุกคู่ด้วยครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกครับ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างอาร์เซน่อลเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ครับคิกออฟเวลา หกโมงครึ่งครับราคาจะเปิดไม่ที่ทางเจ้าบ้านนะครับ ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับอาร์เซน่อลครับแข่งรวมทั้งหมดเจ็ดนัดเก็บชัยได้หกนัดครับเสมอศูนย์แพ้หนึ่งได้สิบเจ็ดเสียเจ็ดเก็บแต้มได้ที่สิบแปดแต้มอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางในตอนนี้ครับ ผลงานการเล่นในบ้านนะครับแข่งรวมทั้งหมดสามนัดครับเก็บชัยได้สามนัดรวดครับได้แปดเสียสี่เก็บแต้มได้ที่เก้าแต้มนะครับ เรามาดูที่ทางสเปอร์กันบ้างครับแข่งรวมไปเจ็ดนัดเก็บชัยได้ห้านัดเสมอสองแพ้ศูนย์นะครับได้แปดได้สิบแปดเสียเจ็ดนะครับเก็บแต้มได้สิบเจ็ดแต้มตามหลังอาร์เซน่อลเพียงแค่แต้มเดียวนะครับอยู่อันดับที่สามของตารางในตอนนี้ครับ สถิติการเล่นทีมเยือนนะครับของสเปอร์สามนัดก็คือเก็บชัยได้หนึ่งนัดเสมอสองแพ้ศูนย์นะครับได้ห้าเสียสามก็ถือว่ายังดีนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ส่วนมากจะหนักไปทางเสมอนะครับ ผลงานการแข่ง ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับก็ถือได้ว่าเล่นบ้านใครคนนั้นก็ชนะไปนะครับชนะสองเสมอศูนย์แพ้สามครับตอนนี้เล่นบ้านสเปอร์มากกว่านะครับก็ทำให้อาร์เซน่อลดู ชนะน้อยกว่าสเปอร์ไปหนึ่งนัดนั่นเองครับอัตราชนะของราคาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราเกมสูงที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งครับ ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีมากครับในนัดล่าสุดไปเยือนถิ่นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็เก็บชัยมาได้ ศูนย์สาม นัดถัดมาเยือนถิ่นของทาง เอฟ ซี ซูริชเก็บชัยมาได้ หนึ่งสอง นัดถัดมานะครับไปเยือนถิ่นของ อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตรงนี้แพ้มานับสามประตูต่อหนึ่งนะครับและนัดถัดมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าครับเก็บชัยได้ สองหนึ่ง อีกนัดถัดมาครับก็เปิดบ้านรับการมาเยือนฟูแล่มเก็บชัยได้อีก สองหนึ่ง นั่นเองครับอัตราการชนะของราคาเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือนัดล่าสุดที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับนอกนั้นครับเขาไม่สามารถเก็บชัยจากราคาไปได้เลยครับเพราะราคาเปิดมาค่อนข้างจะสูงมากๆครับ มาต่อทางสเปอร์นะครับผลงานการแข่งขันห้านัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างสเปอร์นะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับผลงานก็ดูดีมากครับในนัดล่าสุดเก็บชัยจากเลสเตอร์ซิตี้ไปได้หกประตูต่อสองครับนัดถัดมาครับแพ้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนไปสองต่อศูนย์ครับและนัดถัดมาครับเขาก็สามารถเก็บชัยนะครับจากทางโอลิมปิกมาร์เซยมาได้ สองศูนย์ ครับ นัดถัดมาเก็บชัยจากฟูลแลมไปได้ สองหนึ่ง และชนะเสมอกับเวสต์แฮมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันครับถ้าเปิดมาที่ราคาปอนนะครับอาร์เซน่อลที่ชอบราคานี้มากๆครับเขาสามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้ถึงห้านัดรวดครับกับการสเปอร์เก็บชัยราคานี้ไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับและนอกนั้นแพ้ราคาไปถึงสี่นัดครับ ท้ายเรือกันทั้งสองทีมผลงานค่อนข้างจะสูสีกันมากๆนะครับและอันดับก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากในฤดูกาลนี้นะครับเฮงขอเลือก เชียร์ไปอย่างทางทีมอาร์เซน่อลครับสามารถเล่นในบ้านและสามารถเก็บชัยจากการเล่นในบ้านไปได้นะครับ เรามาต่อกันที่คู่ถัดมาครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนไบรตันโฮฟอัลเบียนคิกออฟเวลา สามทุ่มตรงครับ สำหรับคู่นี้ครับเป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะในตัว วี ไอ พี ตัวนี้ครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่แอดเฮงเจ็ดแปดเก้าครับมาทำตามเงื่อนไขที่เฮงแจ้งในไลน์แอดได้เลยนะครับและจะได้รับทรรศนะดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับ มาต่อในคู่ถัดมาศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างคริสตัล พาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซีคิกออฟเวลาสามทุ่มตรงครับราคาเปิดที่ทีมเยือนอย่างเชลซีต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับคริสตัล พาเลซแข่งรวมทั้งหมดหกนัดเก็บชัยได้ไปเพียงแค่นัดเดียวครับเสมอสามแพ้สองได้เจ็ดเสียเก้าครับเก็บแต้มได้ที่หกแต้มอยู่ที่สิบหกของตารางในตอนนี้ครับสถิติการเล่นในบ้านสามนัดครับเก็บชัยได้หนึ่งนัดเสมอนัดแพ้ไปหนึ่งนัดครับได้สี่เสียสี่ครับเก็บแต้มได้ที่สี่แต้มนั่นเองครับ กับกันครับเชลซีแข่งรวมทั้งหมดหกนัดครับเก็บชัยได้สามนัดเสมอหนึ่งแพ้สองได้แปดเสียเก้าเก็บแต้มได้สิบแต้มอยู่ที่เจ็ดของตารางในตอนนี้ครับสถิติการเล่นนอกบ้านครับสามนัดเก็บชัยได้หนึ่งนัดเสมอศูนย์แพ้สองครับได้สองเสียห้าเก็บแต้มได้ที่สามแต้มนั่นเองครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมโอ้โหแค่เลื่อนมาก็ตกใจนะครับเป็นทาง ทีมเยือนนะครับที่สที่ไม่สามารถนะครับเอ้ยที่ขออภัยครับเป็นทางทีมเยือนครับที่สามารถเก็บชัยจากทางทีมเหย้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหคริสตัล พาเลซสิบนัดหลังสุดตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดครับเขาไม่สามารถเก็บชัยจากเชลซีได้เลยแม้แต่นัดเดียวครับทำเสมอยังไม่ได้เลยครับ โอ้โหเชลซีก็ถือว่าทำงานได้ดีมากครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านนะครับห้านัดหลังสุดครับ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับ ผลงานค่อนข้างดีนะครับในนัดล่าสุดครับเขาเสมอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ ครับและนัดถัดมาครับ เขาก็เสมอกับทางเบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่งหนึ่ง ครับนัดถัดมาก็ แพ้ให้กับไปเยือนถิ่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ไป สี่สอง ครับนัดถัดมานะครับไปเยือนถิ่นของทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดเก็บชัยไม่ได้ ศูนย์สอง และนัดสุดท้ายเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าเก็บชัยไม่ได้ สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับอัตราการชนะของราคาสูงมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเรามาต่อกันที่ทีมเยือนนะครับอย่างทางเชลซีครับผลงานการแข่งขันห้านัดหลังสุดครับ ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับอยู่ใน ผลงานกลางๆนะครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับในนัดล่าสุดเขาเสมอกับทางเรดบูลซันบวกไป หนึ่งหนึ่ง ครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของดีนาโมซาเกร็บแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับและนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนเวสต์แฮมเก็บชัยไม่ได้ สองหนึ่ง ครับ และนัดถัดมาครับไปเยือนถิ่นของเซาท์แฮมป์ตันแพ้ไป สองหนึ่ง และนัดสุดท้ายเปิดบ้านรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้เก็บชัยไปได้ สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ นะครับ เอ เค ย้อนหลังราคาเดียวกันครับถ้าเปิดที่ราคาครึ่งลูกคริสตัล พาเลซเก็บชัยราคานี้ไปได้ถึงสามนัดครับและแพ้ราคาไปสองนัดครับกับการเชลซีเก็บชัยราคานี้ไปได้สองนัดและแพ้ราคาไปสามนัดครับถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่ครับ สำหรับตรงนี้นะครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางทีมเยือนเชลซีครับเฮงคิดว่าสถิติน่าจะลบล้างยากครับที่เชลซีนะครับ ขอแค่เชลซีเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวก็สามารถเก็บชัยจากราคาไปได้แล้วนะครับ มาต่อกันที่ศึกถัดมาครับบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างโคโลสเปิดบ้านรับการมาเยือนดอร์ทมุนด์ครับคิกออฟเวลาสองทุ่มครึ่งครับราคานะครับจะเปิดมาที่ทางดอร์ทมุนด์ครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนั่นเองครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับโคโลสแข่งรวมทั้งหมดเจ็ดนัดเก็บแพ้ได้สองนัดเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับได้สิบเอ็ดเสียแปดเก็บแต้มได้สิบแต้มอยู่อันดับที่เก้าของตารางในตอนนี้ครับสถิติก็เล่นในบ้านสามนัดหลังสุดก็เก็บชัยได้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับได้สามเสียสองเก็บแต้มได้ที่สี่แต้มนั่นเองครับ กลับกันนะครับทีมเยือนอย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับผลงานการแข่งขันนะครับ ของดอร์ทมุนด์ก็เจ็ดนัดนะครับเก็บชัยได้ห้าเสมอศูนย์แพ้สองครับได้เก้าเสียเจ็ดเก็บแต้มได้สิบห้าแต้มอยู่อันดับที่สามของตารางครับผลงานการเล่นนอกบ้านสามนัดเก็บชัยได้สองนัดเสมอศูนย์แพ้หนึ่งครับได้สี่เสียสี่เก็บแต้มได้ที่หกแต้มนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับก็จะเป็นทางทีมเยือนอย่างทางดอร์ทมุนด์ครับที่สามารถเก็บชัยได้มากกว่าโคโลสนะครับและหลักๆก็จะหนักๆจะไปเสมอกันนั่นเองนะครับ เรามาย่อกราฟมาดูที่ห้าหน้าหลังสุดกันนะครับถ้าห้าหน้าหลังสุดจะเป็นทางทีมเยือนนะครับที่ทำงานได้ดีกว่าอีกแล้วนะครับ นัดล่าสุดเสมอกันไปในบ้านของโคโลส หนึ่งหนึ่ง นะครับ และถัดมาครับก็คือ เป็นทางดอร์ทมุนด์เก็บชัยได้ สองศูนย์ ครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นอีกแล้วครับเมื่อไหร่ได้ไปเยือนถิ่นนะครับก็จะเสมอกันอีกแล้ว สองสอง ครับและนัดถัดมานะครับก็ เป็นทางโคโรสที่เก็บชัยไปได้นะครับ หนึ่งสอง ถัดมาเป็นโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เก็บชัยไปได้ ห้าหนึ่ง นะครับ อัตราการชนะของราคาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาต่อกันที่ผลงานการพบเจอกันของทั้ง ขออภัยครับมาต่อที่ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับของทางโคโรสครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดเขาเสมอกับโบคุมไป หนึ่งหนึ่ง ครับและนัดถัดมาครับเขาเก็บชัยจากทางสโลวาโก้ไปได้ สี่สอง ครับนัดถัดมาครับเขาแพ้กับทางยูเนียนเบอร์ลินไป ศูนย์หนึ่ง นัดถัดมาเก็บชัยจากเสมอนะครับกับนี้ไป หนึ่งหนึ่ง ครับและนัดสุดท้ายเก็บชัยจากโบบวกไปได้สี่ สองประตูต่อสี่นั่นเองครับอัตราการชนะของราคาของเขานะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่ผลงานนะครับของทางทีมเยือนอย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับผลงานการแข่งขันห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอศูนย์แพ้สองครับ ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีครับ ในนัดล่าสุดครับเขาเก็บชัยจากทางชาเก้ศูนย์สี่ไปได้นะครับและนัดถัดมาครับเขาแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับนัดถัดมาแพ้กับไลป์ซิกไป สามศูนย์ ครับและนัดถัดมาเก็บชัยจากทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไปได้ สามศูนย์ และนัดสุดท้ายเก็บชัยจากทาง ที เอฟ ซี ฮาฟเฟนไฮไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับอัตราการชนะของราคาเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และอัตราเกมสูงก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์ครับ แฮนดิแคปเอเชียหลังราคาเดียวกันนะครับแล้วผมที่ราคาครึ่งลูกนะครับทางโคโรสามารถเก็บชัยราคานี้ไปได้สาม สามนัดนะครับและแพ้ราคาไปสองนัดเช่นเดียวกันกับดอร์ทมุนด์สามารถเก็บชัยราคานี้ไปได้สามนัดและแพ้ราคาไปสองนัดนั่นเองครับ ถ้าถามว่าเฮงขับเฮงชอบเลือกฝั่งไหนนะครับในนัดนี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางดอร์ทมุนด์ครับจะสามารถเก็บชัยกับโคโรสไปได้นะครับ เรามาต่อคู่คู่สุดท้ายนะครับ ลาลิก้าสเปนนะครับ คู่ระหว่างกาดิสเปิดบ้านรับการมาเยือนบียาเรอันครับ คิกออฟเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ราคานะครับจะเปิดที่ทางบียาเรอันต่ออยู่ที่ครึ่งครบลูกนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับ กาดิสนะครับแข่งรวมได้หกนัดเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอศูนย์แพ้ห้าได้หนึ่งเสียถึงสิบสี่เก็บแต้มได้ที่สามแต้มครับ อยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางนะครับ ผลงานการแข่งขันนะครับ ในบ้านสามนัดยังเก็บชัยจากใครไม่ได้เลยนะครับ ได้ศูนย์เสียเก้าครับ เรามาดูทางบียาเรอันกันบ้างครับ ผลงานของบียาเรอันนะครับหกนัดเก็บชัยได้สามนัดเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ ได้สิบเสียสองเก็บแต้มได้สิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่หกของตารางในตอนนี้ครับ ผลงานการเล่นนอกบ้านนะครับสี่นัดเก็บชัยได้สองนัดเสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับ ได้ห้าเสียหนึ่งเก็บแต้มได้ที่เจ็ดแต้มผลงานค่อนข้างดีนะครับสำหรับบียาเรอันครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมจะหนักๆไปทางบียาเรอันนะครับ แต่ว่าก็เสมอมีโอกาสเสมอเยอะอยู่นะครับ เรามาย่อที่ห้านัดหลังสุดครับ จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างกาดิสครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับ ในนัดล่าสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางกาดิสที่เก็บชัยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และนัดถัดมาก็เสมอกันไป สามสาม นัดถัดมาบียาเรอันเก็บชัยไปได้ สองหนึ่ง ครับ และนัดถัดมาเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นัดสุดท้ายบียาเรอันเก็บชัยไปได้นะครับ อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อสามนั่นเองครับ อัตราการชนะราคานะครับของกาดิสสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับของทีมเจ้าบ้านอย่างกาดิสซิตี้ครับ ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ ชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สี่นะครับ ในล่าสุดเก็บชัยจากทางเลอันบายาโดลิดมาได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ นอกนั้นอีกสี่นัดแพ้รวดเลยนะครับ แพ้ให้กับทางนะครับ แพ้ให้กับทาง อ่าบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับ แพ้กับทางเซลตาบิโกไป สามศูนย์ แพ้กับทางบินเบาไป ศูนย์สี่ และนัดสุดท้ายแพ้กับโอซาซูน่าไป สองศูนย์ ครับ ถือว่าทำงานได้ไม่ดีเลยนะครับ ผลงาน อ่าอัตราการชนะของราคาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อัตราเกมสูงที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาต่อที่ทาง ทีมเยือนกันบ้างนะครับ อย่างทางเบียเรอันนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ และล่าสุดครับเสมอกับทางเซเซบีย่าไป หนึ่งหนึ่ง ครับ และนัดถัดมาไปเยือนทีมของทาง ฮาโปเอลเบียเซวานะครับ ตรงนี้ก็สามารถเก็บชัยไปได้ หนึ่งสอง นัดถัดมาแพ้กับเบติสไป หนึ่งศูนย์ ครับ นัดถัดมาเก็บชัยจากอ่า เลสพอตนานไปได้นะครับ สี่ประตูต่อสาม และนัดสุดท้ายนะครับ เขาก็เก็บชัยจากทางเอลเช่ไปได้ สี่ศูนย์ นั่นเองครับ อัตราการชนะของราคาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อัตราเกมสูงที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในแคปไอเจหลังราคาเดียวกันครับ ถ้าเปิดที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ จะเป็นทางการดิซิตี้ครับ ที่สามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้สามนัด และแพ้ราคาสองนัดครับ กับการเบียร์แลนด์สามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้ถึงห้านัดรวดเลยนะครับ ให้เลือกกันทั้งสองทีมครับ ผลงานของกาดิสไม่ดีซะมากๆครับ ทางเบียร์แลนด์ดูดีกว่านะครับ ทั้งการพบเจอกันและผลงานการแข่งขันห้านัดหลังสุดและอัตราการชนะของราคานะครับ เฮงเลยขอเลือกไปอย่างทางเบียร์แลนด์ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กับผมเฮงบอลเต็งนั่นเองครับ ตอนนี้เข้าสู่กันที่ช่วงของการสรุปทรรศนะบอลท้ายคลิปง่ายๆสั้นกระชับนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างอาร์เซน่อลกับสเปอร์ครับสำหรับคู่นี้เฮงขอเลือกทีมเจ้าบ้านครับเพราะว่า ทั้งสองทีมนี้ครับผลงาน head to head นะครับใครเล่นในบ้านคนนั้นชนะนะครับ และคู่ถัดมาครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนไบรตันคู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงนะครับใครที่อยากได้รับทรรศนะในตัวนี้สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้า ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือก็ได้นะครับ ในส่วนของเงื่อนไขนะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับว่าสามารถรับทรรศนะตัวเด็ดๆตัวเต็งของเฮงแต่ละวันได้ยังไงนะครับ แล้วมาต่อกันที่คู่ถัดมาครับคู่ระหว่างคริสตัล พาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซีครับตรงนี้ครับเฮงขอเลือกเชียร์ไปอย่างทางเชลซีครับจะสามารถเก็บชัยจากทางคริสตัล พาเลซไปได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ มาต่อกันที่ลีกถัดมาครับอย่างบุนเดสลีกาเยอรมันครับลีกแล้วคู่ระหว่างโคโรสเปิดบ้านรับการมาเยือนโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับสำหรับคู่นี้ครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางดอร์ทมุนด์ครับจะสามารถเก็บชัยจากโคโรสไปได้ครับและคู่สุดท้ายนะครับศึกลาลีกาสเปนคู่ระหว่างกาดิสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบียาเรอันครับ ตรงนี้นะครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางบียาเรอันครับจะสามารถเก็บชัยจากกาดิสไปได้อย่างแน่นอนครับเนื่องจากผลงานเฮดก็ดูดีกว่าครับและผลงานการแข่งขันห้านัดหลังสุดก็ดูดีกว่าครับและผลงานการเล่นในลีกในฤดูกาลนี้ก็ดูดีกว่าครับและอัตราการชนะของราคาบียาเรอันก็ดูดีกว่าครับเฮงเลยขอเทใจไปอย่างบียาเรอันจะสามารถเก็บชัยไปได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ สรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงนะครับในส่วนตัว วี ไอ พี ครับใครที่อยากได้รับนะครับก็แอดไลน์มาสอบถามเงื่อนไขกันได้ที่เฮงเองนะครับและ ในรับทรรศนะของคู่อื่นๆนะครับคู่ทั่วไปก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงกันได้เช่นเดียวกันครับว่า คู่นี้เฮงมีความเห็นยังไงก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงกันได้นะครับในส่วนของวันนี้เฮงก็ขอตัวลาไปก่อนครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่กับการวิเคราะห์บอลในงานสั้นๆกระชับกับเฮงครับสวัสดีครับ